GoLike ไปที่ชอบ
นี่ถ้าเปิดผิดห้องนี่ฮาเลยนะครับ อ้าวต้อนรับต้อนรับต้อนรับครับอันนี้เข้าห้อง เอ่อที่โรงแรมอะไรเนี่ยลาลาอะไรสักอย่างเนี่ยเราขึ้นให้ดูแล้วกันนะ ก็เป็นโรงแรมแบบอยู่แบบอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าปรานบุรีเลยปรานบุรีเข้ามาเลยเขาเต่ามาฝั่งตรงเนี้ยเขาเรียก เป็นหมู่บ้านชาวประมงอ่ะจำชื่อไม่ได้ละ นะครับก็ บรรยากาศดีนะโดยรวมบรรยากาศดีติดเลยหมู่บ้าน อะไรนะ ใกล้ถ้ำพญานครอ่าใครมาถ้ำพญานครเนี่ยเลยหมู่บ้าน ชาวประมงเข้ามาเข้ามาสุดเลยก็จะเป็นโรงแรมสวยงามนะเดี๋ยวเรามาลองดูโดยรวมดีกว่าว่า เป็นยังไงอันนี้มีไฟไหม ไม่มีไฟให้นะครับก็เป็น ตัวมินิบาร์นะครับก็จะมีราคงราคาอยู่ นะครับน่าจะเห็นกันไหม มีราคงราคานะก็ฟรีอยู่ก็น้ำเปล่ากับฟงกาแฟพวกนี้นะครับ นี่ตู้เย็นนี่ เครื่องดื่มประมาณนี้นะครับ อืมแล้วก็มีตู้เซฟให้ นะแล้วก็มาในห้องห้องน้ำมา ห้องน้ำนี่ครับ กว้าง กว้างเลย อาบน้ำนี่โวยวายได้เลย นะไม่ต้องแบบกลัวติดอะไร อาบน้ำนี่แบบเต็มที่โวยวโวยวายได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น นี่นี่ชื่อโรงแรม La Isla ลาเลเลลาลามาริลาสักอย่างเนี่ย นะครับก็จะมีชุดพวกนี้ให้แปรงสีฟงแปรงสีฟัน นะก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น กระจกอย่าทะลึ่งเดินออกไปนะแตกนะแต่ไม่ต้องกลัวการอุจจาตานะอันนี้มันมีม่าน เปิดปิดได้ นะครับ ม่านเปิดปิดได้ นะครับเป็นแบบนี้เป็นกระจกนะครับอ่ะ มาดูนี่ที่เก็บเก็บเสื้อผ้านะครับมีทีวีให้มีเตียง มีเตียงแบบ เอ่อ queen size นะประมาณนี้ นะหกฟุตน่าจะหกฟุตนะครับ ตกแต่ง สไตล์อะไร loft น่าจะเป็น loft นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มันนี้มาเลย นะครับแล้วก็มีแถมกระเป๋าเสื้อผ้าให้ด้วยไม่ใช่ นะครับก็จะมีการเล่นระดับนะครับก็เหมือนคอนโดระดับหนึ่ง อันนี้ไฟ มีไฟไหนอีก นี่มีไฟให้ เปิดยังไงเปิดไม่ติด มีเฟื่อหนังสือนะครับมีที่นั่งเล่น แต่ ไฮไลท์อย่างหนึ่งนั่นก็คือ นี่เลยสวนหลังบ้านไม่ใช่สวนหลังบ้านดิ ในส่วนของนี่วิวข้างนอก เปิดก่อน นี่ สระว่ายน้ำเป็นแบบยาวๆนะ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อเห็นวิวทะเลด้วย นะครับ นี่ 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 เป็นไง วิวสวยงามอ่ะออกมาแล้วเห็น สระว่ายน้ำนะครับเห็นทะเลแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงเรือประมงอยู่ตลอดเวลา นะครับก็ ฝากที่ไม่รู้จะฝากไว้ทำไมนะครับใครที่ชอบแนวโรงแรมประมาณนี้นะครับก็ มาพักผ่อนกันได้นะครับ ก็ สนใจก็ดูเอา นะครับในวงในเว็บอะไรก็ทริปนี้ครับขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณก่อนเลยครับขอขอบคุณทาง ฮุนได สตาเรียนะครับที่ ชวนเรามานอกจากรีวิวรถแล้วยังหาที่พักดีๆแล้วก็ อาหารอร่อยนะครับที่โรงแรมนี้มีซีฟู้ดเต็มเหนียวเลยนะครับก็ใครที่ ชอบโรงแรมประเภทนี้นะครับมี วิวอันนี้เรามาวันธรรมดาคนก็จะคนก็เกือบเต็มแล้วนะนะครับก็ใครที่สนใจนะครับมาได้นะครับแล้วก็ไป ลองฮุนไดสตาเรียได้นะครับแล้วเราทำ คลิปรีวิวไว้ด้วยนะครับใครก็สนใจไปดูได้ครับก็นี้ต้องขอขอบคุณทางฮุนไดนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ